สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
AJ DVD พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ เรียกว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลาย ๆ ที่ที่ยังคงชุ่มฉ่ำด้วยการเล่นน้ำกันอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าหลาย ๆ คนก็คงจะมีความประทับใจเกี่ยวกับเทศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้ รวมไปถึงคนบันเทิงของเราเองก็มีสิ่งที่ประทับใจไม่รู้ลืมเช่นกันค่ะ
เรียกว่าประเพณีสงกรานต์เป็นอีกหนึ่งประเพณียอดฮิตไม่แพ้วันสำคัญไหนๆของคนไทยเลยล่ะค่ะ ด้านคนบันเทิงเขาก็มีประสบการณ์ที่ประทับใจและอยู่ในความทรงจำที่ต่างกัน อย่างวัยเด็กของสาวเจนสุดาที่เปรียบถนนข้าวสารเหมือนสนามรบที่เธอไม่เคยลืมเลยล่ะค่ะ
อันนี้คือแบบสนามรบของจริงคือแบบไปไหนก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้คือแบบต้องโดนเต็มๆตลอดเวลาแต่ว่าสนุกมากค่ะน้ำเย็นมาก
ส่วนหนุ่มขันเงินเขาก็ปลื้มนะปลื้มนะในตอนสมัยที่ชื่อเสียงยังไม่โด่งดัง พอเจ้าตัวนั้นมีเวลาเล่นน้ำแบบสนุกสุดขีดเลยล่ะค่ะ
ที่ประทับใจก็คือเพิ่งมาเริ่มตอนโตนะฮะเริ่มจะรู้เรื่องว่าอะไรเป็นอะไรก็เริ่มไปเข้าสารนะฮะสนุกมากฮะ
ต่อกันที่นางเอกสาวสวยหน้าหวานซิริต้าเจนเซ่นที่ถึงแม้จะเป็นลูกครึ่งแต่สายเลือดความเป็นไทยก็ทำเอาเจ้าตัวหลงใหลในวัฒนธรรมประเพณีไทยเป็นอย่างมากค่ะ
ลิต้าก็ชอบแบบวัฒนธรรมไทยๆอย่างเช่นแบบวันสงกรานต์เงี้ยลิต้าเองก็จะล้างเท้าให้กับคุณแม่คุณพ่อก็คือต้องล้างเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โปะน้ำแล้วก็สุขสันต์ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดท้ายกันที่หนุ่มอ๊อฟอรรคพันธ์ที่ตอนเจ้าตัวเป็นเด็กๆนั้นแค่ได้นั่งดูเขาสาดน้ำเล่นกันตามทางก็สนุกมากแล้วค่ะ
ไปเที่ยวใต้อะไรขับรถลงไปคือเห็นประเพณีไทยที่คนยังเล่นกันอยู่ตลอดทางเลยเล่นกันทั่วเมืองเลยครับคนไทยเรายังอนุรักษ์ประเพณีไทยไว้ครับ
เวลาของซาร่าตอนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ